นะตลกจัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เราเจอเอ่อ น่าจะหมูเด้ง หมูเด้งอีกแล้วหมูเด้งกระแสไม่ตกสักที หมูเด้งน่ากลัว พี่หมูอ้วน ไม่น่ารักเหรอ น่ารักฝุดๆขอบคุณครับ บ้านนี้เกิดการโดนป้ายปันอีกแล้วรับเดารับอมตืดๆปอยบ้านหลังนี้จากปันกูบอกกูเป็นเพื่อนกันอยู่โรงเรียนเดียวกันยาปัญญาอ่อน เฮ้ยตรงข้ามก็ยังมีอีกนะครับเพื่อนกูไม่เอามึงหรอกปอยไม่รับคนซื่อปอยรับเลี้ยงเด็กคนไทยเอ่อใครมีประเด็นกับปอยเพื่อนกูไม่เอามึงหรอกกูบอกอยู่ว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันอ๋อคนนี้แหละตั้งป้ายนี่ไง อ๋อนี่ไงรักปันปันนี่ไงที่เขาบอกจากปันอะ ตะตดผมแม่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กลุกตืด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 อ๋อทำไมปีกคนนี้กระพริบกระพริบพ่อโอ้ยสับสันตดเหลวขี้เป็นก้อนนุชไม่ว่าพวกนี้คุยอะไรกันเนี่ยกลิ่นนี่ออกมาจากจอเลยมันขี้ใส่หัวใจหญิงนุชพูดสะกิดลอยออกมาจากจอเลย เฮ้ยอุ้ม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  อี เดินเดินเออกิ่งกิ่งกิ่งแต่ไม่ชอบเวลาเราตายแล้วมันชอบบักหัว ไว้พวกสกอยสนใจเล่นครอบครัวธี่หยดไหมครับถ้าไม่เล่นช่วยออกหน่อยครับพอดีจะถ่ายคลิปไปหาเพื่อนแป๊บหาคนเป็นยี่เฮ้ยแต่จริงธี่หยดนี่ก็เห็นคนชอบมาเล่นเล่นกันเยอะอยู่นะ คุณไม่มีแบบหนังเรื่องอื่นเลยเหรอ นึกว่าลืมกันแล้วไม่ได้ลืมเป็นไข้แม่เลยไม่ให้เล่นโทรศัพท์กินยาพักผ่อนด้วยโอเคเล่นกับเพื่อนค่อยบอไม่เป็นไรโอเค เน่เน่มีมี่ไม่เกี่ยวตำรวจกินยาบ้าเหรอคะสวยเวอร์คนนี้มาแต่งหน้าเฮ้ยแต่ว่าถ้ามันดูได้จริงๆก็ดีอยู่นะถ้าเป็นกระจกจริงๆมองไงวะกูหลับเห็นกระจกยังเป็นไอ้น้ำอยู่เลยมีคนมาเป็นมีคนมาเป็นเงาสะท้อนให้แล้วง่วงแต่ไม่อยากนอนลองเรียกหาผัว ร้านอาหารบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดเอาอะไรดีครับเอาโค้กหนึ่งแก้ครัวแชมนี่ครับเอาอะโวคาโดผัดพริกเผาครับได้เอาเฮ้ยได้แต่ว่าไปคุยกับคนนี้ เอาอะไรดีครับจ้างงานไหมเสร็จยังครับได้ครับคุณแชมขอเป็นผู้ช่วยได้ไหมนี่ครับ เฮ้บ อ้าวโต๊ะนี้วางไม่ได้อ้าวเหมือนมันจะมีโต๊ะหนึ่งที่วางได้ เอ๊บวางไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วขอเป็นคนต้อนรับลูกค้าได้ไหมได้เอาแหละลูกค้าจะเอาอะไรอีกไหมคะเอาน้ำส้มฮะไหนว่าคุณเป็นเอ่อคนต้อนรับลูกค้าไงคุณไม่ใช่พนักงานไอ้จดออเดอร์ สั่งอาหารค่ะท่านลูกค้าสั่งอะไรให้เด็กเสิร์ฟมาเอา นี่ไงอ้าวคุณไปเอาน้ำส้มมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้อันนี้ครัวไม่ใช่เหรอครัวนี้ผมไม่เห็นคุณนะเมื่อกี้อยากได้กล้วยทอด ไปไปแล้วไปแล้วไปครัวละเอาเมนูร้านแนะนำสามอย่างค่ะฝากดูแลร้านแทนหน่อยนะเจ้าของไปไหนอ่ะเจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวมันวุ่นวายนะเชฟลูกค้าจะเอากล้วยทอดได้ค่ะเออเชฟขอกล้วยทอดหน่อยเชฟทำหน้าอาหารค่ะเอ้ยคนนี้เขายังไม่ได้เลยของแนะนำสามอย่าง เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ได้แล้วได้กล้วยได้กล้วยธรรมดาดีกว่าพูดอะไรฟังกูนะว่างไม่ได้ <laughs> อะไรเชฟ อ๋อเชฟบอกว่าว่างไม่ได้ มีอะไรใหม่ไหม กูขอลาออก เชฟลาออก พิมพ์อะไรอ่ะ ตอนนี้เรามาแวะดูตรงนี้ก่อนตืดตืดตืดแต่ว่าเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน เท่าไหร่ครับห้าสิบครับหกสิบได้ไหมครับ ได้ครับ อาหารคุณร้อยอย่างแรง ขอบคุณครับ ครับ เอาเฮ้ยเขาไม่มีคนมาเถียงกันแล้วหรอตรงนี้ น่าเสียดายเนี่ย การ์ดเฟนขอโทษ น้ำท่วมจะตายแล้ว ยังยังอีชอบคนอายุสิบสองเหรอ ไม่ เอาตายหรือเปล่า เปล่า ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ แล้วน้ำท่วมนี่มันเป็นโคลนเลย มั้งนะ น้ำท่วมคุณต้องเป็นโคลนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมล้มลง กดผิด เอาพี่ต้องชอบ จุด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 เฮ้ยว่าแต่มันท่วมไปถึงตรงไหนอะ Brookhaven มันก็ติดทะเลไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอแวะไปดูก่อน เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนไม่ท่วมหรือเปล่าอ่ะอ๋อตรงนี้ก็ท่วมนี่หว่า คุณจะท่วมไปถึงทะเลเลยเหรอเนี่ย คุณท่วมมาจน อ๋อ อ้าวนี่เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมท่วมถึงตรงนี้ น้ำลดกี่โมง หนูสิบสองนะอ๋อไม่เป็นไรหรอก โอเค ดิ้นแบบอีเวนหรือเปล่า โอเคคืออย่างไรเอิมมีตัวอะไร ให้ทายอะโวคาโด แล้วมายืนแอคอะไรอยู่กลางทาง ยืนก็บ้าแล้ว ผมหงายท้องอยู่ อุ๊ย น่ารัก อุ้ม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 นี่แน่ เดิน เดินเร็ว เอาเด้อ อยู่คนเดียวได้เนาะ ร้านอาหารคนตาบอด simulator เอ๊บร้านเปิดยังครับ ร้านเปิดยังครับแหมคุณตาบอด ยังค่ะ ยังค่ะ เฮ้ย คนมารอเต็มเลย คุณต้องรีบแล้วนะ คุณตาบอดทำอาหารได้เหรอ ไม่บอดค่ะ แต่แค่สายตาสั้นค่ะ โอเค บริการดี บริการดีอะไร เขายังไม่เปิดร้านเลย อ้าวทำไมคุณไม่ตั้งร้านอาหารคนสายตาสั้น ง่วงเกิน นอนนอน พิมพ์ไม่ถูกละ ไม่น่าแอบแม่เล่นเกมเลย แม่ตีแน่ หยอกหยอก เปิดแล้ว มีอะไรแซ่บๆบ้าง แนะนำข้าวผัดหมออ้อยใส่พริกเลยค่ะ ฮะ เอามาหนึ่งจาน จัดไป เฮ้ย แล้วครัวอ๋อต้องเดินไปในบ้านเลยเหรอ นายคิดว่าเราโตไหมโตดิ ไอ้พวกอาดัมทั้งหลาย เค ผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมง ขอไก่หนึ่งที่ รับอะไรดีคะ ผิดผิดของผมได้ยัง ขอไก่หนึ่งอัน ได้แล้ว ไหนเอามา ผัดอ้อยอ่ะ หมออ้อยย้อมสี ย้อมสีอะไร เขียว อร่อยดีแต่ติดฟันไปหน่อย สามสิบบาท หกสิบได้ไหมคนกันเอง ได้หมดจ้า เอาไป แม่เพื่อนกูชื่อไก่ เคไปอุ้ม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 อือเดินเดินเดิน เออ ต้องเดินต้องเดิน โดนอะโวคาโดกัดคอเป็นไงล่ะ อะไรอ่ะ พร้อมแล้ว ฉันนอนก่อนนะ ง่วง อ้าว มีผู้ชายหลายใจในเซิร์ฟนี้ ผมจะไม่โอน หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทให้คุณ ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมรู้ตัวเลขอยู่ คุณมาเพ้ออะไรเนี่ย คุณซิกมา No แก้ผ้าทางถนนในชีวิตจริงด้วย No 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 อย่าให้ผมบอกตัวเลขคุณไหม บอกตัวเลขที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง เฮ้ย ใบหวยเหรอ เจ้าไหม ไม่ เฮ้ย ไม่วะ ผมถูกรางวัลที่หนึ่งไปห้ารอบแล้ว กูไม่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหรอ กูไม่อยากถูกหวยเหรอ ไม่ คุณไม่อยากถูกหวยเหรอ อืมตืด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 อยากให้ผมบอกตัวเลขที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหม <laughs> ก็เขาบอกว่าไม่ไง มึงเป็นเกย์ใช่ปะ ผมถูกไปสิบรอบแล้ว ใช่ ผมมีแฟนเป็นผู้ชาย แล้วยังไงต่อ ไม่เล่นใช่ไหม เล่นไร ที่ต้องทำกฎหลายอย่างเพื่อแลกกับเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาทตืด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 ผมถูกรางวัลที่หนึ่งห้ารอบด้วยกัน ไหนบอกสิบรอบ ไม่เอา อ้าวทำไมอ่ะ จบเลย ได้เวลาแปลงร่าง ขี้คานซื้อแม่ค้ากวนตีน กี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 แปลงเป็นไร นักเก็ต นักเก นี่ไงร่างที่แท้จริง อยากค่ะสองห้องเหรอ แกเจอแน่ ระวังกลายเป็นคิดแคทนะ เออ โกโจระวังกลายเป็นคิดแคท เดี๋ยวแกได้ขาสองท่อนแน่ ถ้าผ่าโลก อ้าว เปลี่ยนร่างละ กลัว กลัวกลายเป็นคิดแคท ข้าวโกโจไปไหนอ่ะ ถ้าโกโจแสนอร่อยของฉันหายไปไหน ไม่นะข้าวโกโจ ทำไม ข้าวของฉันคือโกโจ กลัวโจมันหายไปไหนไม่รู้ อ๋อ ใครก็ได้โชว์กล้วยให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเอาปะ นี่ไง อ่ะ โอ้โห มันโชว์ไม่ค่อยเห็น มิกโวคาโดไมลอส ว่าไงนักเกเฮ้ยนักเก็ต นี่ไงคิดแคท โกโจกลับมาแล้ว ฟ้าผ่าโลก ไอชาติเกย์ <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ อะโวคาโดด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บุย